จับตาให้ดี ดีเจพุฒ ลงละครวิกสาม ลุ้นประกบนางเอกลูกรัก เป็นสามีแห่งชาติรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้ สำหรับหนุ่มยิ้มหวานเจ้าเสน่ห์ ดีเจพุฒ พุฒิชัย ตอนนี้กำลังมีผลงานปาฏิหาริย์รัก ร่วมงานกับปุ๊กลุกฝนทิพย์ และรักนี้เจ้านายจอง ประกบคู่ออมสุชา มีคิวลงจออีกไม่นาน แต่ก็ทราบกันดีว่าตอนนี้หนุ่มพุฒเป็นนักแสดงฟรีแลนซ์เรียบร้อยแล้ว จึงไม่ต้องแปลกใจงานแน่นรัวๆ หลายๆที่หลากหลายค่ายอยากคว้าตัวไปร่วมงานด้วย ซึ่งล่าสุดมีข่าวดีมาฝากแฟนๆ ว่าพระเอกหนุ่มจะมีละครกับทางวิกสามพระรามสี่ ด้านนางเอกหากไม่พลิกโผคาดว่าเป็นนางเอกลูกรักหน้าฝรั่ง ซึ่งก็มีหลายๆคนน่าสนใจเคมีตรงกันมาก ก็ต้องจับตารอดูกันต่อไป จะเป็นไปตามนี้หรือไม่รอลุ้นพร้อมกัน ปังแน่นอน